สวัสดีครับ ตอนนี้เราพบกับ Minecraft เวอร์ชัน1.7.2 นะครับ คลิปนี้คือคลิปที่31นะครับ หนูคลิปนี้หนูเราจะไปตะลุย Ender Dragon นะครับ และคลิปนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะคือคุณ
สีน้ำ
สีนะคะเขาเป็นผู้หญิงนะคะแต่เขาเลือก skin ผู้ชายนะฮะสวัสดีค่ะ โอเคคนนี้คุณจะแล้วก็มาร่วมกับเราด้วยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับตบมือหน่อย เราจะต้องพูดลำคาญเสียนะโอเคนะแล้วคราวนี้เราก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับคราวนี้ก็จะมาไปโอเคนะทุกคนหนูเราจะขุดขึ้นไปนะแล้วหนูก็ตามมาด้วยกันแล้วกันนะ คุณสีน้ำเนี่ยถือว่าเป็นผู้หญิงที่อายุ50 ปีนะหนังเกี่ยวเลยนะหนังเหี่ยวนะครับผมขาวเลย <laughs> โอเคนะเราไม่เล่นกันหน่อยมันก็ได้นะ
พี่เชนเจอนี่น่าจะทำเตาอบมาที่นี่บ้างนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้แบบนั้นไม่ดีนะคะ
ใช่นะคะหนูไฟไหม้นะ <laughs> ไฟไหม้นะ
โอ้แบบนั้นเดี๋ยวก็สีม่วงแห้ง
เฮ้ยแต่ว่าก็ดีนะถ้าเกิดเราเตรียมนอนมา
คุณสีน้ำฮะไม่เห็นพูดอะไรสักคำเลยฮะแต่
เขาว่าจะได้เอาระเบิด
ก็พูดไปบ้างสิ
เตรียมนอนระเบิดได้
นะคะคุณสีน้ำบอกว่าตอนนี้เป็นใบ้หรือแล้วนะฮะไม่สามารถที่จะพูดได้นะ
ตอนที่ตกตรงเนี้ย
นะฮะน่าจะเขินนะคะผู้คนสีน้ำเพิ่งมาอัดคลิปครั้งแรกนะ
ตั้งเลย
โอเคขึ้นมาแล้วทุกคนแล้วว่า Ender Dragon นี่นะโอเคทุกคนไปทำลายหัวใจ12มันของมันเร็ว นะอย่างแรกเราต้องทำลายหัวใจของมันก่อนนะฮะทำไมคนนี้ยิงไม่ค่อยแม่นเลยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ คือทุกคนนะอย่ามองหน้า Ender นะโอ้โหอย่ามองหน้า Enderman อย่ามองหน้ามันสิเหือก เย่เสร็จแล้วนะอย่าไม่ทันจะอะไรเลยนะ ตาทีอยู่เสียงมันหน่อยดำหน้ารำคาญ
สร้างมันหิมะมาหน่อย
โอ้ได้เลยโอ้ ตอนนี้ยังมีมนุษย์หิมะอยู่นะ เฮ้ยใครมีอาหารบ้างมะ
เจ๊ไม่มีแอปเปิลทองเจ๊ไม่มีอะไร
เฮ้ย
ผมไม่มีอะไรเลย
เจ๊
เอามาหน่อยได้ไหมเนี่ยเอา
พี่มีแอปเปิลทองเอา
เอามาหน่อยได้ไหมเรื่องอาหารพอดีเลย
เจ๊ขอเอาเจ๊กำลังหาอยู่พอดีเลยเจ๊
น่ะ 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 น่ะอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่ข้างหลังจะเอาไหมเนี่ยแอปเปิลทอง
เอ้า โยนมาสิ
จะได้เอาแอปเปิลทองไปเก็บไปแล้วนะ
โอเคนะ เนี่ย หัวใจเพิ่มเลยนะ
พี่
โอเค
เชนก่อนพี่ยิงไปแล้วอันนึงนะ
โอ๊ย
โอ๊ยตายแล้วอ่ะ โอ๊ย
โอ้ยคุณเจลี่ตายแล้วนะฮะทำไมคนตายคนยากจังเลย คือเขาบอกว่าไม่
พี่เชนยิงใส่อ่ะ
เขาเขียนว่า อะไรนะเขาเขียนว่าพี่เชนทำฆ่าเจอรี่อ่ะ ใครที่อ่านไปเมื่อกี้บ้างไหม โอเคนะอย่างแรกถ้าเกิดเราถามว่าไม่ได้ทำได้สักทีนะคือเราต่อบล็อกขึ้นไปเลยนะ
พี่ทำลายไปแล้ว2 อัน
ง่ายที่สุดเลยนะ
พี่ทำลายไป3
โอ้ย
อันแล้วเนี่ยมีใครทำลายไปแล้วบ้าง
ตอนนี้ก็ผมมองไม่เห็น
ตอนนี้เรากำลังทำลายอันนึงอยู่เอ้าทำลายไปเสียแล้วเนี่ย ทำลายไปอัน
พี่ทำลายไป3 อันแล้วค่ะ
ทำลายไปอันนึงนะคะ <laughs> เผลอติดปากพวกเขาว่าขาไปด้วยเนี่ย โอเค
เฮ้ยทำอะไรไปแล้วเสีย
เหรอ ทำอะไรเป็นสิ่งแล้วเอาเหรอ
ทำไมทำแบบนี้ห้า
เออละเออละ
น่าจะเก็บพอไปด้วย
รู้สึกมีความสุขจริงเลยนะพอมาร่วมวงนะ มีบางคนก็อยากจะไม่บาง ผมก็ยังไม่บอกนะว่าจริงๆผมกะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้กันสี่คนนะแก๊งนี้คือแก๊งชาวเกมเมอร์ไม่รู้นะคะมีคนแต่งชื่อหรือยังนะฮะ
ก็พี่เชน
เออก็จริงนะ โอเคนะ
แต่ของเจอรี่พี่ไม่เก็บนะ
เดี๋ยวไปทำลายแบบไกลๆดีกว่า
ก็เดี๋ยวให้พี่เชนทำแล้วเดี๋ยวให้พี่เชน เก็บ
ทำไมเราไม่เจอตัวบอสมันเลยอะ
เอออยู่ไหนวะ
เนี่ย เราหัวใจทำไมมันไม่ขึ้นเลยเนาะ เฮ้ยเจอรี่มีใครมาฆ่าตัวบอสหรือยังเนี่ย
ยังเลย
ทำไมตัวบอสมันหายไปไหนอะ
เจไม่ค่ะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะ
แล้ว นี่เจ๊จะฆ่าได้ไง เจ๊ไม่โหด
ไม่ฉันก็แปลกโอ้ โนมันมีตัวมันนึงมันอาฆาตพี่เชนด้วย แล้วไม่รำคาญเสียงมันจริงๆเลย
ข้าวพี่
ระวังระวังข้างหลัง
พี่ติดน้ำหนึ่งไปเลย
ผมไม่โดนมันตี
โอ้มันคือบอกว่ามันยิงไม่โดนเลยอะ ลำบากจริงๆเลยเนี่ย
พอเวลาจะยิงมันก็ไอ้นี่อีกอ่ะ
เหรอ
มันก็หายตัวอีกไอ้บ้าเฮ้ย
ก็ชาร์จไปก่อนดิ
แก
ก็ชาร์จไปก่อน
บ้าใครมาตามหลังวะ
ผมอยู่เฉยๆนะไม่โดนมันตี
เอ้า โหไม่ช่วยกันเลยนะเนี่ย
เฮ้ยพี่ฆ่าอย่างนี้จะตายแล้วเนี่ย
ผมไม่ยอมมันตก
ฮะ พี่เสียงตายยัง
จะตายแล้วช่วยด้วยโดนสองตัวลุมเลยเนี่ย
กินแอปเปิลทอง
กินอยู่นี่
หายไปไหนอะ
46อันแล้ว45แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ผมเจอชีวิตของ Ender Dragon แล้วนะ
เฮ้ยเหมือนกันมันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยพี่ก็เจอแล้วแต่พี่จะตายแล้วไอ้บ้า
แต่ผมยังไม่โดนเลยแม้แต่ทีเดียว
เฮ้ย Ender Dragon
Ender Dragon มาแล้ว
พี่เจไดพี่เก็บของเจอรี่หน่อย
โอเคตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่รุนแรงที่สุดเลยนะ Ender Dragon มาแล้วฆ่ามัน
ผมมอง
อย่างแรกเลยเราทำลายหัวใจของมันให้หมดก่อนนะครับ
เห็นแล้ว
ไอ้บ้า
ไม่ใช่หน่อยไม่ใช่ช่วย
ไอ้เจ้าด้วยไอ้เจ้าแล้วแกต้องตาย
โอ้ยมันไอ Enderman มันกำลังฆ่าพี่อยู่
โอ๊ย อย่ามายุ่งนะ อย่ามายุ่งเขานะกลัวแล้วนะ
ไอ้บ้าเอ้ย
เลือดเป็นเลือดแล้วก็ยังไม่รู้
มันเป็นบ้านะคะตัวสูงทั้ง3บล็อกแหละโคตรสูง
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
นะบอกว่าคุณจีนหนาหนาแล้วไม่ได้ช่วย
พี่ตี Ender Dragon ได้สองตัวละสองรอบ
เลยนะ โอเคเราต้องทำลายหัวใจมันก่อนสิ
พี่ตาย โอ้ยอะไรกันเนี่ย
คือเรื่องผมยังไม่รู้สักนิดนะ
พี่ทำลายหัวใจ พี่ไม่ฆ่า Ender Dragon นะพี่จะทำลายหัวใจอย่างเดียว
เหรอ
โอ๊ย
ไม่ล่ะต้องฆ่าเราจะต้องทำลายหัวใจของมันก่อนนะ
บ้าน ก็ขอโทษด้วยนะ
ว้ายไอ้นั่นก็อยู่แถวนี้อ้าว ช่วยด้วย เฮ้ยพี่เจอมาแล้ว โอเค
เชนอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้กำลังทำบุญราวหัวใจอีกหัวใจหนึ่งเนี่ยนะ
พี่กำลังทำลายหัวใจอยู่
หัวใจ
ตอนนี้กำลังต่อบล็อกขึ้นไปอยู่เพื่อให้เจอแล้วพระเจ้า
ตายอ่ะ
ยัง
ดีมากเชนจะได้อยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อน
ต้องกินแอปเปิลทองแล้วใช่ไหม
เชนอยู่ไหนเนี่ยบินขึ้นมาให้ดูหน่อยโอ๊ย พี่จะตายแล้ว
จะตายเหรอ
ดีจังที่เจอได้ที่
เจอ
เจอลูก Ender Pearl
เฮ้ย
ดีใจที่ผมยังเลือดไม่ลดเลยแม้แต่นิดเดียว
เหรอ จริงๆน่ะก็จริงๆไม่ช่วยเลยอ่ะ
เออไม่ช่วย
ก็ผม
โอ๊ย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 พี่ครับพี่ครับใจเย็นก่อนนะครับโอ๊ยผมเพิ่งจะเป็นเด็กอยู่นะผมไม่ต้องไปสื่อสารเลยนะผมแค่มองหน้าตาพี่ก็หล่อเลยนะไม่เป็นไรนะฮะ
ก็พี่
สวัสดีนะคุณอีเดี๋ยวก่อนนะฮะเอา ทุกคนระวังมันทุกคนระวังมันหนูมันพัดเราตกได้นะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ my god โอ้
แล้วเนี่ย เจ๊งงแล้วเนี่ย งงอ่ะพี่โดนไอ้นี่ทำร้ายอยู่อ่ะ
ตัวไหนทำร้ายอยู่นะ
Enderman
มีสามวิ่งก่อน
พี่เชช่วย
ฆ่ามันเย้ไม่ถึงฆ่าให้แล้ว
พี่เชช่วยหน่อยค่ะ
หา Ender Dragon อยู่
พี่สีน้ำอยู่หาก่อนนะหนูชนะเข้าไปลงโซลึกๆอะเพื่อที่จะไปทำลายหัวใจของมันนะ
พี่ก็จะไปทำลายหัวใจเหมือนกัน
ตายแล้ว
เจได้ตายแล้วเหรอ
เออ
ทำไมมีคนสาบสูญตายกันเยอะจังเลย
เจไดตายโดย Enderman ไม่รู้จักกินแอปเปิลทองเลยอุตส่าห์บอกแล้ว
เอาก็กินไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
Ender Dragon แล้วมันมาจากไหนไม่รู้
มัน มาจากไหนมันก็โผล่มาหาชิมันก็เดินมาให้นะสิ มันก็เดินมาสิมันไม่มีขาเลยไงถึงมันแวะโอ้มันแวะมาเอ้าอันนี้ นะโอ้ยไออันนี้มีคนสีหนังคนสีหนัง
ทำลายหัวใจไปแล้วอันหนึ่งใครสักคนหนึ่ง
นะ
ตอนนี้
ใครสักคนหนึ่งช่วยฉันด้วย โอ๊ย
ใจไปแล้ว
ว้ายเฮ้ยไม่กี่ตัวไม่ใช่กระเด็นเลยเฮ้ยสนุกดีนะไม่สนุกหรอก
พี่เชพี่
พี่สีน้ำเร็วๆรีบทำลาย
ใครดีไหม
เลือดมันเลือด
พี่สีน้ำ
พี่เจได้จะตายแล้ว
โอ้ตาย
พี่สีน้ำอยู่เฉยๆนะพี่สีน้ำอย่ายิงแค่นี้นะ เพราะว่าสีน้ำขึ้นโอ๊ยโอ๊ยตัวกระเด็นตกลงมาจะตายอยู่แล้ว
เจ๊ใกล้ตายแล้วเนี่ย
โอ๊ยพี่สีน้ำพี่ฉัน เฮ้ยหนูใช้เศษ snowman มาดีกว่าใช่ไหม
พี่แล้ว
ฮะ
พี่ไงนี่แล้วไง โอ้ยพี่เกือบยิงเชนแล้วเนี่ย
Snowman snowman snowman
ช่วยด้วยสักคนหนึ่ง
สักคนหนึ่งนี่จะเข้าใจ
โอ้ยมันยังมีอีกเหรอ ไม่เช
ไม่ยังมีอีกอ่ะ พี่สีน้ำอันนี้พี่หาทำอะไรยัง
ฆ่าพี่ช่วยด้วยมันจะฆ่าพี่แล้ว
ไหน
ไม่ไง
บอกว่าแต่ต้องมีอีกเรื่องหลายคลิปนะที่เราจะต้องมาใครกันแล้วก็นะคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย